ค่ะพอแถวที่สิบหก ก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินค่ะแถวที่สิบหกเราจะไม่เพิ่มคือแถวที่สิบห้าเป็นแถวสุดท้ายที่เราเพิ่มหลักนะคะแต่จุดนี้จะเป็นจุดใต้รักแร้ค่ะจุดเนี้ย ช่วงนี้จะเป็นโค้งจุดใต้รักแร้จุดนี้ก็จะเป็นหัวแขนเสื้อแล้วก็เราก็ลด เข้ามาโค้งแบบนี้นะคะจนถึงสีชมพูตรงนี้คือจุดใต้รักแร้ช่วงนี้พอตรงนี้ นะคะตั้งแต่สี สีกลมตรงนี้จะเป็นแขนเสื้อค่ะก็คือความยาวได้ตามต้องการให้ดู ด้านนี้กันต่อแล้วนะคะให้ดูงานจริงเนี่ยค่ะ นะคะจะเห็น นะคะก็คือสีเนี้ยเราถักความยาวเสื้อถ้าใครที่จะใส่ความยาวเสื้อ มากกว่าในแบบก็สามารถ หลังจากสีชมพูเนี่ยเราก็ใส่สีขาวไปไปเจ็ดแถวแล้วก็กลับมาทำสีฟ้าก็ได้นะคะก็คือแล้วแต่เราวางลายนะแต่พอดีในแบบแขนสั้นก็เลยตัดมาใส่เป็นสีกลมเลยนะคะแบบนี้อันนี้เป็นความยาวใต้ท้องแขนนะคะ ต่อที่เรากำลังถักอยู่นี่ก็คือความยาวของแขนเสื้อนะคะก็แถวที่ สิบหก ก็จะถักเราไม่เพิ่มเราก็ต่อแบบมาจากแถวนี้ก็คือลายด้านข้างจะเป็นสองลายก็คือทึบกับโปร่ง ทึบโปร่งทึบโปร่งนะคะแบบนี้นะคะแถวนี้จะถักปกติโดยตรงนี้หกหลักค่ะหลักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกอันนี้คือริมนะคะถัก ค่ะอันนี้ก็ลายปกติก็มาจบตรงนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หลักที่หกริมนะคะ ค่ะแถวที่สิบเจ็ดก็ยังเหมือนเดิมนะคะพลิกกลับ นะคะเราพลิกกลับตรงนี้ แล้วก็ลงหลักเหมือนเดิมเลยนะคะถัก ตรงนี้ ตรงนี้เป็นริมไปหนึ่ง สอง แล้วก็พันหัวเข็ม นะคะลงตรงกลางหลักที่สาม ค่ะตรงนี้ ค่ะสิบหกกับสิบเจ็ดเนี่ยจะเป็นลายที่เราถักปกตินะคะไม่เพิ่มค่ะ ค่ะแบบนี้ ค่ะอันนี้ริมริมแถวที่สิบเจ็ดนะคะ แถวที่สิบเจ็ดถักเรียบร้อยก็คือเราถักปกติเป็นลายโปร่งแล้วก็ริมหนึ่งหลักค่ะ ก็อันนี้เราก็ถักลายไปปกตินะ สำหรับแถวที่สิบเจ็ดค่ะจบแบบนี้ค่ะแถวที่สิบแปดนะคะห้า หก สิบเจ็ดแถวที่สิบแปดเราจะลดหลักนะคะคุณสามารถถักแบบตรงๆไปเลยไม่ต้องลดหลักก็ได้ตามความยาวแขนที่เราต้องการก็ได้นะคะแต่ในแบบจะเพิ่มให้วิธีการลดหลัก นะคะเขาจะได้มีสโลปนิดนึงนะคะก็คือเราจะมาลดหลักที่แถวที่สิบแปด คือตรงนี้ แล้วก็ลงควักธรรมดาริม ไปหนึ่งหลักหนึ่งหนึ่งสอง นะคะหลักตรงนี้ตามหลักเราต้องใส่ห้าหลักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะแต่ตรงนี้เราลดหลักเราการใส่แค่สองหลักนะคะก็คือตรงนี้ ค่ะจากจริงๆเต็มแพทเทิร์นต้องเป็นห้านะคะใส่แค่สองค่ะ ค่ะสองหลัก แค่นี้สองหลักนะคะแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็มาลงตรงนี้ ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับแถวที่สิบแปดค่ะก็คือสรุปริมเราใส่ เราลดหลักค่ะก็คือใส่ตรงนี้แค่สองจากเต็มๆเป็นห้าหลักนะคะ แถวที่สิบแปดค่ะก็คือเราลดหลักก็จะ ตรงนี้ก็จะเป็นริมแล้วก็ลงตรงนี้แค่สองหลักค่ะส่วนตรงอื่นเราก็ลงตามแพทเทิร์น ปกตินะคะริมอีกข้างสำหรับแถวที่สิบแปดค่ะ นะคะต่อไปก็มาดูแถวที่สิบเก้าค่ะสิบเก้าเราพลิกกลับค่ะนะคะริม ตรงนี้เราก็ลงหลัก ริมตรงนี้ไปหนึ่งหลักหนึ่ง สอง สามแล้วก็พันหัวเข็มเราข้ามหลักนี้มาลงหลักถัดไป ตรงนี้นะคะลงลงข้ามหนึ่งหลักลงหลักถัดไป ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะตรงริมแล้วก็ตรงนี้เราก็ลง หลัก ตรงนี้ไปห้าหลักค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า นะคะสรุปตรงริมก็จะเป็นสองหลัก แบบนี้นะคะ แถวที่สิบเก้าค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะตรงริมก็จะได้สองหลักโดยข้ามหลักตรงนี้จากแถวที่แล้วค่ะแล้วก็จะเหลือแค่ลาย ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งลายทึบ ค่ะส่วนตัวตรงนี้เราก็โซ่สองปกติ ตามผังนะคะสำหรับแถวที่สิบเก้าค่ะ แถวที่ยี่สิบค่ะแถวที่ยี่สิบเราพลิกกลับ แล้วก็ลง หลักแรกตรงนี้ เราก็ยังลง ที่ช่องโซ่เดิมตรงนี้ก็คือ โซ่สอง ค่ะก็มีค่าเท่ากับพอหนึ่งคอแล้วก็พันหัวเข็มจะมีหลักจากแถวที่แล้วตรงนี้ข้ามเลยค่ะเรามาลงหลักทึบตรงนี้หนึ่ง สอง สามหลักตรงกลางเลยค่ะ ค่ะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็โซ่สองหนึ่งสอง แล้วก็ลง นะคะ ก็สรุปแถวนี้จะเหลือลายจากแถวที่แล้วตรงนี้จะเป็นสองนะคะทึบโปร่งทึบโปร่งทึบโปร่งแถวนี้จะเหลือแค่ลายเดียวแล้วก็ริม นะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็ถัก ตามผังไป ค่ะ อ่าตรงนี้นะคะการจะทำให้อ่าตรงซิกแซกแถวนี้นะคะ แถวนี้จากแถวที่แล้วตรงจุดโซ่เนี่ยเราใส่โซ่สองแต่แถวนี้การใส่โซ่เป็นสามนะคะเพื่อที่ให้เขายื่น ยื่นมากขึ้นนะคะก็คือคุณก็ไม่ต้องถ้าไม่อยากให้ยื่นก็ไม่ต้องใส่โซ่ก็ได้ถักโซ่สองแต่ว่าในแบบตรงนี้เป็นโซ่สามนะคะ เริ่มแถวนี้โซ่สามหนึ่งสองสามแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ลง ตรงนี้เฉพาะจุดที่เป็นซิกแซกนะคะเฉพาะจุดนี้ นะคะก็คือทุกจุดเลยจุดนี้ด้วยจุดนี้แล้วก็จุดนี้ นะคะสำหรับค่ะแถวที่ยี่สิบก็เสร็จเรียบร้อยก็จะอยู่ในภาวะปกติก็คือหนึ่งหลักแล้วก็หลัก ริมนะคะริมหนึ่งหลักแล้วก็หนึ่งโปร่งค่ะส่วนตัวตรงซิกแซกตรงนี้เป็นโซ่สามนะคะจากแถว สี่แถวข้างหลังตรงนี้หนึ่งสองสามสี่เราโซ่สองเพื่อที่ให้เขายื่นมากันก็เลยปรับเป็นโซ่ โซ่สามนะคะจะเหมือนอชายเสื้อนะคะตรงนี้ก็สามตรงนี้ก็สามค่ะ อันนี้ริมอีกข้างสำหรับแถวที่ยี่สิบค่ะ นะคะ ค่ะแถวที่ยี่สิบเอ็ดนะคะตรงริมตรงนี้เราก็จะ ไม่ลดไม่เพิ่มถักปกติก็คือจะเหลือลายหนึ่งลายแล้วก็หนึ่งหลักริมนะคะส่วนตรงซิกแซกตรงนี้ก็ยังเป็นโซ่สามนะคะก็คือจากแถวที่ยี่สิบเป็นโซ่สามตรงนี้ก็โซ่สามค่ะหนึ่งสองสามแล้วก็หนึ่งสอง สามค่ะโซ่สามนะคะแล้วก็ลงปกติเลย หนึ่งหลักแล้วก็ลงหลักนี้ นะคะสำหรับแถวที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ค่ะแถวที่ยี่สิบเอ็ดก็ริมนะคะจะเป็นทึบ ทึบห้าหลักนะคะก็คือลายพัดแล้วก็หลักริมหนึ่ง หนึ่งหลักค่ะตรงนี้เราใส่โซ่สามนะคะตรงนี้ลายปกติอันนี้ก็โซ่สามโซ่สามนะคะแล้วก็ริมอีกข้าง อันนี้เสร็จเรียบร้อยสำหรับแถวที่ ยี่สิบเอ็ดที่ยี่สิบสองนะคะถ้านับจากเฉพาะสี
แถวนะคะ
กลมน่าจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็คือเจ็ด เจ็ดแถวก็คือแถวที่ยี่สิบสองค่ะตรงริมเราจะเป็นหนึ่งหลักแล้วก็หนึ่งโปร่ง แต่ตรงลายพัด ซิกแซกตรงนี้ที่เราโซ่สามการจะตรงนี้เป็นสี่หลักนะคะตรงนี้จะเป็นเพิ่มอีกสองค่ะลงตรงนี้ หนึ่งครั้ง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งสองก็จะเป็นหกนะคะข้างละหกก็คือสอง สี่ หกค่ะ หกแล้วก็โซ่สองค่ะ แล้วก็ลงที่ช่องเดิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วลงอีกครั้งหนึ่ง ก็คือสรุปแถวนี้ตรงซิกแซกจะเป็นหกหลักนะคะ ข้างละหก ทั้งหมดก็จะเป็นสิบสองหลักค่ะ ค่ะ ตรงนี้เท่าไหร่ สี่ อ่ะ หลุด สี่ ห้า หก ค่ะ ก็จะเห็นอันนี้การปรับในแบบปรับให้เขายื่นนิดนึงนะคะ หรือว่าคุณไม่อยากให้เขายื่นมากก็ถักเป็นโซ่สองตลอดก็ได้นะคะ แต่ว่าในแบบอันนี้ตรงตรงจุดสุดท้ายให้ตรงนี้เขามีความยืดกว่าปกตินิดนึงนะคะ ก็ถักจนครบรอบเลยค่ะ ค่ะ แถวที่ ยี่สิบสอง เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้หกหลัก แล้วตรงนี้ก็จะยื่นมากว่าทั่วไปนะคะ ก็คือริมตรงนี้ค่ะ ก็เหลือต่อไปก็จะเหลือแถวสุดท้าย ด้านนี้เป็นด้านผิดนะคะ ก็แถวสุดท้ายตรงเป็นริม เก็บริมในแบบก็จะเก็บริมนะคะ ตรงนี้ก็นับเป็นแถวที่ ยี่สิบสาม ก็แล้วกันเนาะ ก็คือริมเขาก็จะใส่ควักธรรมดาเลยค่ะนะคะ ตรงนี้หลักนี้ ควักธรรมดาค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ใส่โซ่ เป็นโซ่ก่อนนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ลงควักธรรมดา แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วลงหลักนี้ ลงทุกหลักค่ะ หนึ่ง ตรงช่องโปร่งนี้ลงสอง หนึ่ง สอง แล้วค่ะ ก็ลงหลักนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ตรงโซ่เราก็ลงสองเหมือนกัน หนึ่ง สอง นะคะ ถักจนครบแถวเลยค่ะ ก็เป็นแถวที่ ยี่สิบสาม นะคะ ค่ะ หัว เอ่อ แขนเสื้อแถวที่ ยี่สิบสาม ก็เป็นควักธรรมดาทั้งแถวนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ที่ว่าให้ใส่โซ่สามค่ะ ตรงนี้เขาจะยื่นมากกว่าปกตินะคะ หรือว่าใครไม่ชอบให้ยื่นมากก็ถักตามผังก็คือตรงนี้โซ่สองได้ทุกแถวเลยนะคะ ก็เสร็จนะคะสำหรับเสื้อนะคะ ตรงนี้ส่วนได้เรายังไม่ต้องตัดนะคะ เราจะใช้ไหมสีนี้มาเชื่อมสอยติดกันตรงนี้เลยค่ะ ก็คือสี สีน้ำเงินหรือว่าสีกรมเนี่ย การจะใช้ไหมตัวนี้ค่ะ สอยติดกันมาจนถึงตรงนี้ ส่วนตัวสีชมพูมาจนถึงหัวแขนเสื้อใช้ด้ายสีขาวเรียบร้อยตรงนี้แขนทีนี้เราก็มาเชื่อมติดกันจุดที่มาร์กนะคะ คือจุดด้านถูกค่ะนะคะ อันนี้คือริมนะ ริม ซ้ายขวา ก็ไหมที่เรายังไม่ตัดนะคะ ปล่อยยาวแบบนี้ค่ะ เราก็ประกบ นี้ด้านถูก แล้วก็ประกบด้าน นี้ชนกันเลยนะคะ เราสอยในส่วนของของด้านผิดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านผิดสองข้างซ้ายขวา แล้วเราก็สอยด้วยด้ายสี สีกลมนะคะ จากจุดนี้จนถึงนี้ นะคะ จนถึงตัวสีกลม ส่วนสีชมพู นะคะ ไปจนถึงหัวแขนเสื้อเราจะใช้ด้ายสีขาวนะคะ ก็มาดูวิธีการสอยกันเลยค่ะ สอยด้วยเข็มโครเชต์นะคะ เราใช้ ก็ใช้ตัวที่ถักตัวเสื้อนะคะ อันเดียวกันเบอร์เดียวกัน ก็ นะคะด้านนี้ เราก็แทง ลอดผ่านสองเส้นแบบนี้ แล้วก็ไหมตรงนี้เราไม่ต้องโซ่ค่ะ เราดึงเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ดึงสาวมาอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ ก็แบบนี้แล้วเราก็ควักธรรมดา อาโซ่หนึ่งค่ะ เขาก็จะติดกัน ทีนี้หลักวิธีการเชื่อมในแบบจะเห็นว่า เนี่ยค่ะ ตรงนี้พอหนึ่งคอหนึ่งหลัก การจะลงช่องละสองครั้งนะคะ ลงหนึ่งครั้งสองครั้งนะคะ ลงหลักละสอง สองครั้งเนี่ยค่ะ ตรงนี้เราก็ลงสอง สอง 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 หมดเลยนะคะ ก็คือให้มาดูอันนี้หลักที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งฝั่งซ้ายและขวา การก็จะลง การจะแทงครั้งที่หนึ่งตรงนี้ แล้วก็ครั้งที่สอง จะลงหลักนี้นะคะ ก็คือครั้งที่หนึ่งลงเส้นเดียว ค่ะ อันนี้ก็คือครั้งที่หนึ่ง เส้นเดียว เดี๋ยวนะคะดู ค่ะ มีสามห่วงในเข็มแล้วก็สาว มีสองห่วงในเข็ม อันนี้ด้วยควักธรรมดานะคะ แบบนี้ได้ครั้งที่หนึ่ง แล้วหลักตรงนี้ แล้วก็ลง ข้างนี้ตรงนี้ นะคะ ค่ะ ก็ดึง ค่ะ ก็จะได้หลักหนึ่ง พอหลักต่อไปหลักที่สองตรงนี้ เราก็ไล่ระดับมาเลยนะคะ ดูจำนวนหลักให้เขาตรงกันนะคะ แล้วก็หลักที่สองหลักนี้ ตรงนี้ ค่ะ หนึ่ง ค่ะ ให้ดูด้านนี้ค่ะ ด้าน ด้านผิด อันนี้เราเปิดดูด้านถูก ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสอยจนถึง ถึงตัว จุดนี้เลยนะคะ จุดหลักนี้เลย ในส่วนของสีน้ำเงินนะคะ เราก็ สอยด้วยควักธรรมดาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้คือด้านด้านผิดค่ะ พอเราได้แบบนี้เราก็อันนี้จนถึงหลักสุดท้ายสองข้างเลยนะคะ ตรงนี้ให้ดูด้านนี้ ค่ะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ล็อกด้วยโซ่ครั้งหนึ่งแล้วก็ ตัดไหมได้เลยนะคะ ก็คือ ตรงนี้เราก็ตัด ค่ะ ตัดตรงนี้ได้เลย เพราะว่าพอ ช่วงนี้เราจะใส่สีขาวนะคะ อันนี้ให้ดูด้านด้านถูก ค่ะ ด้านถูก ค่ะ ตัวที่เราสอยติดกัน ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเชื่อมเข้าเข้าแขนนะคะ สอยเข้าแขนกับตัวเสื้อค่ะ เสื้อข้างนี้ก็สอยเรียบร้อย ก็มาดูข้างหนึ่งนะคะ ก็คือตัวเสื้อในส่วนของตัวเสื้อ จะพลิกเป็นด้านด้านผิดนะคะ เราพลิกให้อยู่ในส่วนของด้านผิดค่ะ อันนี้คือด้านผิดนะคะ นะคะ คือแขนฝั่งนี้นะคะ ยังไม่ได้เก็บไหม ฝั่งที่เราสอย นะคะ อันนี้คือด้านผิด แขนข้างนี้ ให้ดูข้างที่สอยก่อนเนาะ นะคะ นะคะ ก็คือจะเห็นว่าตะเข็บ ใต้ท้องแขนกับตะเข็บด้านข้างต้องเป็นเส้นตรงนะคะ ต้องตรงกัน แล้วก็สี สีก็ต้องเป็นในในในแถวเดียวกันด้วยนะคะ สีเหมือนกันชมพูชมพู นะคะ แบบนี้ นะคะ ก็ เราพลิกกลับมาด้านนี้ อันนี้คือด้าน ตัวเสื้อด้านผิด ส่วนแขนเสื้อนะคะ แขนเสื้อจะเป็นด้านถูกนะคะ เราพลิกกลับมา อันนี้เป็นด้านถูกนะ อันนี้คือด้านถูกค่ะ อันนี้คือเป็นด้านผิดค่ะ เป็นด้านถูกนะคะ เราก็ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็จัดให้มุมเขาอยู่ตรง จัดมุมนะคะ เราใส่ไปตรงนี้แหละ เดี๋ยวพลิกกลับ ค่ะ แล้วก็จัดตำแหน่งให้ตรงกันนะ ก็คือตรงกลาง ไหนตรงกลางอยู่ไหน ตรงกลางลายตรงนี้ ก็ต้องชนกันนะคะ ให้จุดกึ่งกลางตรงหัวไหล่ กับ แล้วก็มาร์กไว้เนาะ ล็อกไว้ก่อน ชั่วคราว แล้วก็ตรง จากจุดจุดใต้รักแร้ตำแหน่งนี้ ก็ต้องให้เขาตรงกันนะ ก็คือเราวางตำแหน่งก่อน นี่ด้านนี้ ด้านนี้กับด้านนี้ ค่ะ แล้วเราก็ล็อกไว้ด้วย ด้วยเข็มหมุดก่อน ค่ะ แบบนี้นะคะ สองข้างแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยมาจัดระเบียบ เราวางตำแหน่งให้ตรงกันแล้วก็เราจ้องกันเริ่มจากจุดสีชมพู สอยบนติดกันนะจนถึงสีชมพูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ในแบบการจะตรงนี้เป็นจุดใต้รักแร้มันเป็นจุดเริ่มต้นสิ้นสุดนะคะ การจะมาเริ่มสีขาว จุดเริ่มต้นตรงนี้สีขาวสิแล้วก็วนมาจน มาจบอีกทีสีชมพูตรงนี้นะคะ ก็คือ หลักสีขาวตรงนี้ หลักแรกนะ เริ่มตรงนี้ง่ายกว่า ถ้าเริ่มตรงนี้เป็นจุดใต้รักแร้นะคะ ต่อไหม นะคะ มัดปมแบบนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ก็สอย ก็คือหลักละสอง สองครั้งนะคะ อันนี้ครั้งที่หนึ่ง เราก็ดึง ดึงแบบนี้นะคะ แล้วดึงไหม มัดปมเนาะ อ่ะ แบบนี้นะคะ หลักนี้เราก็ พันหัวเข็มได้มาหนึ่งหลักสำหรับสีขาว และครั้งที่สองเราก็ ค่ะดูตรงนี้จะหนาๆหน่อยพอดีเก็บได้ ลงแล้วก็ฝั่งนี้ เราก็ลง ลงตรงนี้ค่ะ สาว ค่ะ ก็จะได้สีขาวได้สองครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง หลักตรงนี้ก็จะเป็นหลักเริ่มต้นสิ้นสุดเนาะตรงนี้หลักนี้ นะคะตรงที่ต่อใหม่ แล้วทีนี้เราก็ต่อด้วยสีฟ้าเลย เราก็มาดูสีฟ้าก็หนึ่งหลักตรงนี้จะลงสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ ข้างนี้เราก็ดูนะคะ ข้างนี้ก็จะเป็นหลักนี้ นะคะ ต้องดูจำนวนหลักให้เขาตรงกันนะคะ ก็ แบบนี้ควักธรรมดา ค่ะ เสร็จแล้วก็ครั้งที่สองก็ตรงนี้ ค่ะ หลักนี้ถูกแล้ว ครั้งที่สอง ก็เกี่ยวสองเส้นเลย ค่ะ แล้วก็สาวไหมนะคะ ทำแบบนี้จนครบรอบเลยนะคะ ค่ะ นี่ ค่ะ สอยนะคะ รอบวงแขนติดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทั้งสองข้างจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ เส้นที่เราต่อ นะคะ อันนี้ตัวสี ค่ะ อันนี้ด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นตรงหัวไหล่นะคะ รอยต่อตรงหัวไหล่ยังไม่ได้เก็บไหมนะคะ เป็นเนี้ย นะคะ จุดกึ่งกลาง แล้วก็ตรงนี้ ค่ะ ก็ตรงนี้ให้ดูตะเข็บนะ ตะเข็บตรง ต้องตรงต้องตรงกันนะคะ อันนี้คือใต้ท้องแขนแต่ ถ้าเราสอยถูกต้องตะเข็บเขาจะตรงกันนะคะ อันนี้ตะเข็บด้านข้าง ส่วนตรงรอยต่อข้างนี้นะคะ รอบวงแขนตรงเนี้ยด้านนี้ก็จะตรงกัน นะคะ ก็จบเรียบร้อยนะคะ ด้านนี้เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็ตัดไหมได้เลยตรงที่ว่าเริ่มต้นสีขาวนะคะ ก็จบแล้ว เราตัดไหม ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อย นะคะสำหรับ ต่อ อันนี้เชื่อมต่อแขนเสื้อนะคะ สอยติดกันค่ะ ต่อแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านถูกนะคะ ให้ให้พลิกกลับด้านถูก ทั้งสองข้างเลย ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางหัวไหล่ เนาะก็คือแขนให้ดูตะเข็บนะคะ ตะเข็บรอยต่อด้านถูกค่ะอันนี้ อันนี้จุดใต้รักแร้ ข้างนี้นะคะ อีกข้างหนึ่ง ค่ะให้ดูอีกข้างข้างที่สอยให้ดู ข้างนี้ที่ทำล่าสุด นะคะจุดใต้รักแร้ ฮะ ก็ตะเข็บ รอยต่อก็หน่วยก็สวยเนียนดีนะคะตรงนี้ ค่ะอีกข้างหนึ่ง ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเหลือเหลือแค่เอ่อ เก็บไหมนะคะเรียบร้อยเราไม่ต้องต่อเพราะว่าเราเก็บขอบริมอะไรเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะคะก็คือรอเก็บรายละเอียดได้ ก็ถือว่าแล้วก็รีดซักรีดก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ เสื้อตัวนี้ค่ะ ค่ะเสื้อตัวนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ภาพรวมค่ะ อันนี้แขนข้างนี้นะคะรอยต่อ ค่ะอันนี้ตรงจุดใต้รักแร้แล้วก็ใต้ท้องแขน ค่ะอันนี้ตะเข็บด้านข้างรอยต่อนะคะ อันนี้ รอยต่อด้านใน นะคะ ปกเสื้อนะคะเป็นคอปกสวยงามนะคะแล้วก็มีกระดุมกระดุมกระดุมในแบบอาจจะไม่ลึกมากถ้าเป็นไปได้ก็ ถ้าใครจะถักก็ให้ลึกกว่าในแบบนะคะให้ลึกมาเลยประมาณถึงสีขาวนี้จะดีมากนะคะ ในแบบคอเขาค่อนข้างจะแคบไปนิดนึงแต่ก็ใส่ได้นะคะ แขนเสื้อ อีกข้างหนึ่ง ค่ะ ก็ความยาวก็ยาวไม่มากเป็นเสื้อแบบวัยรุ่นเอวลอยอะค่ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะขอบคุณที่ติดตามติดชมนะคะขอบคุณค่ะ